โย สหพันธรัฐไทยจงเจริญ คนตาสว่างผมขอเสียงหน่อยผมมาแรปเพลงนี้มอบให้ไอเสี่ยบ้าหอย ไอเหี้ยรอสิบมันปากว่าตะขยิบภาษีประเทศพวกมันก็ชอบมุบมิบ ไอเหี้ยเสีย ไอสัตว์วิตฐาน ผู้หญิงหลายคนเขาบอกว่ามึงสันดานเวลามึงเย็ดแล้วมึงชอบทรมานนี่คือสาเหตุที่เลิกกับอีปาวานพฤติกรรมของมึงต้องไปพบจิตแพทย์ไอเหี้ยสลิมรู้แล้วไม่ต้องแซดไอเหี้ยรอสิบมาจีบสาวทำตาพิมพ์มันโรคจิตนะมันชอบข่มขืนและยืนยิ้มที่ผมกล่าวมาคือสันดานไอ้ชั่วช้าสึกเสนอหน้ามาเป็นกษัตริย์ในกาลาที่มึงทำเรายำทำกับชาวประชาสุดท้ายกูขอให้มึงตายอย่างหมาไอ้เหี้ยรอสิบมันปากว่าตาขยิบภาษีประเทศพวกมันก็ชอบมุบมิบทั้งริ้วล้อคือไอ้คอสชไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งต้องให้กับกระดอสามปีผ่านไปพวกกูได้จ้องเฝ้าดูมึงทำให้ประเทศต้องชิบหายและอดสูมึงมีเจ้าหน้าเหี้ยเช่นอีดอกปะทูวันนี้กูแถลงความจริงให้รู้ทำเป็นคอเอียงให้พวกมึงต้องเห็นใจไอ้สลิ่มข้างเจ้าพวกมึงจงฟังไว้เวลามกกดอทหารบอกถึงใจเรื่องข่าวโลกีทำให้คอตรงได้ที่ผมกล่าวมามันคือการ์ตูนมหิดลกษัตริย์จัดง่าวสันดานไม่ใช่คนสุดท้ายผมขอให้ไอ้เหี้ยภูมิพลสู่นรกคาไลแล้วเกิดเป็นเบประชาชน อ่ะอ่ะ สหพันธรัฐ ประชาชนจงเจริญ เจ้าเหี้ยจงหมดไป ไอ้เจ้าเหี้ย <laughs> มึงหลบไป ไอ้เจ้าเหี้ย ถอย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 ไอ้เจ้าเหี้ย มึงหลบไป ไอ้เจ้าเหี้ย ถอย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 
ลูกเป็นราชาขาเลาะ พ่อเป็นราชาขาลวง ทำวีรกรรมแสบทรวงมาเป็นพ่อหลวงลวงได้ลวงดี ปากก็บอกให้คนพอเพียง แต่หลอกให้คนให้เลี้ยงได้ทุกปี คนแบบนี้ไม่ต้องเคารพและเทิดทูน ไม่มีคุณแน่นอน มันเป็นกษัตริย์ลวงข้ามหัวพี่ชายมันมา ยิงผ่าเปรี้ยงตอนที่ยังนอน ฮู้แล้วว่ามันเลวคิดแผนฆ่าเขามาก่อน อดีตที่มันซ่อน แต่นรกไม่ให้อภัย ไม่มีความลับหรือปิดแผ่นฟ้าด้วยมือคนหรอกนะ ก่อเรื่องขึ้นมาภาพฆ่าพี่ชายหลอน ไม่มีคนลืมว่าปล้นมาบัลลังก์ชั่วช้านั้นแน่นอน กษัตริย์นรกกะล่อนสร้างภาพมาถาวร ไปลงนรกได้ จะได้ไปผุดไปเกิดไม่นอ ไม่รู้ว่าอยู่นรกคุ้มไหน ทำดีจะกลัวอะไร แต่มึงใจร้ายคนไทยก็เห็น ปล้นโอกาสคนไทยตลอดมา โฆษณาลวงตาเช้าเย็น คนรู้ทันก็คงจะเห็นไอ้เล็กมันชั่ว ไม่มีความลับหรือปิดแผ่นฟ้าด้วยมือคนหรอกนะ ก่อเรื่องขึ้นมาภาพฆ่าพี่ชายหลอน ไม่มีคนลืมว่าปล้นมาบัลลังก์ชั่วช้านั้นแน่นอน กษัตริย์นรกกะล่อนสร้างภาพมาถาวร ไปลงนรกได้ ทำเหี้ยมาถาวร จะได้ไปเกิดไหมหนอ